โอ้ยเว้ย หมดจืด
เห็นไหมเกาลูกเห็นไหมเห็นกล้วยไหม ไหนไปเอาคุณปู่แล้ว
ไปหาเอา
ไปคุณปู่แล้วเข้าไปเอาแล้ว
มานี่เดี๋ยวมามามาเอามาเอามา
หามปู่แล้วหามปู่แล้ว หามได้ไหมหามได้ไหม
จับเด้อ
หามได้ไหม
มาจับเอา หมดหมด
พอละพอละ เดี๋ยวคุณปู่เอาเครือนี้ด้วยนี่ ออกมาออกมาเออ เดี๋ยวเราเอาเครือนี้อีกเครือนึง
ถอดถอดตัวนั้นมา
ถอดไหมบ่
เออ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ตายแล้วนอนตื่น
เขายอมรับผิด
หิวนอนหิวนอน
เออ
ไปยางหันยัง
กันเนี่ยคนฮะ
ยางหัวซักหัวขวมเลย
อันนั้นเขาเอื้อนกล้วยหอมคือกัน
จ้า แต่ว่า ไม่
แต่มันผู้สี
เขียวเครือหนึ่งหอมหอมเพียนโอ้ยปีเราก็มาให้กัน
ยังสีเขาเพิ่นเอารถเก๋งมาเอายินว่ากลัวเพิ่นเมาเหล้ารถเก๋งไผ
อยู่ในสวนพุ่น
รถเก๋งเรามา รถเก๋งเรา
บอก เก่าๆได้
เก่าบ่
แม่นบ่แม่นใหม่เด้ ของเราของเราออกใหม่
ออกใหม่
เออ
แม่อยู่ไหนแม่น้องอยู่ไหนลูก ฮะ ขายกล้วยช่วยคุณปู่ก่อน กันเกามามือเดียวเบิดเลย
ใช่พี่ใช่พี่ เอามาเอาเอา
ห่วยเราก็เรื่องมาอีก เราก็เสียงมา
มาสามคน
เราจะฝากกล้วย
สามสี่หามสามสี่
ฮะ สามคนเราจะฝากกล้วยสลดมาหัน
ผู้ใดมานำเราเนี่ย
ก็เลยว่าบ่บ่บ่เนี่ย
เก่งเก่า หกกิโล